เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota altis 1.6G ครับสวยใสไฟหน้าใสปิ้งเลยตัวท็อปนะครับคันนี้เป็นตัวท็อป เครื่องเบนซินบวก LPG ประหยัดสุดๆเลยแอร์เย็นจนหนาวเลยนะครับเป็นแอร์ระบบดิจิตอล ภาษีพรบครบ บวกประกันชั้น2บวกกันด้วยนะครับซ่อมเขาซ่อมเราขี่แบบสบายใจหายห่วง ตัวรถใช้งานได้ปกติเลย เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับคันนี้ รถบ้านนะครับตัวท็อปหมดทะเบียนรถบ้าน เดิมทั้งคันนะครับคันหน้าเรียบเดิมบางรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก ติดแก๊สระบบหัวฉีดประหยัดด้วย เกียร์ออโต้ครับ แผงสวิตช์ตัดลายไม้ เบาะหนังมีแตกลายงาบ้างนะครับคันนี้ ปี 2006 กับราคาแค่ 55,000 บาทเท่านั้นนะครับ 1.6G 55,000 บาทท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ